ยุ้ยใช่ไหม
ยุ้ยค่ะ
จ้ายุ้ย
เออ เห็นไหมมันไม่ไปง่ายๆอย่างนั้นตอนอาจารย์ประกาศทำเมื่อประมาณสัก ห้าหกเจ็ดเดือนที่แล้วเนี่ยจะไปตามเก็บตัวเนี้ยแม่งจะกลับไปแล้วไปใช้ชีวิตมันจะกลับมาอีก เพราะว่า มันจะค่อยๆมาวิเคราะห์วิจารณ์เรื่อยตัวนี้มันจะค่อยๆกลืนกินกลืนกินกลืนกิน เราทีนี้เราก็รู้บ้างหลงบ้าง
อืม
อืมมันระลึกได้ไงมันมีธรรมะไง แล้วตอนนี้เป็นไง
โล่ง
โล่งเมื่อกี้อยู่อยู่กับคุณจิ๊
อืมโล่งมันปล่อย
โล่งปล่อย
บยังก็ว่าเข้าใจแต่ยังไม่โล่ง
ยังไม่โล่งต้องอาจารย์
อ้าว มันยังไม่นั่น
ไอ้
เท่านั้น
หรอก
ยุ้ยมันก็มั่นใจอาจารย์แหละบอกต้อง
อาจารย์
อืม
อาจารย์หนึ่งเดียว
คนเดียวอาจารย์คนเดียว
อืม
หนึ่งเดียวต้องอาจารย์
มีผมเท่านั้นที่ปลดตรง
เฮ้ยโล่ง
ใช่ใช่ใช่
นี้ได้เออ
โล่งด้วย
เออ เมื่อกี้ขนหัวอาจารย์ลุก
คุณจิ๊บก็เป็นผื่นแดงหมดเลยนะอาจารย์
อืม ก็แกไปเล่นกับตัวนั้นเนาะ
คุณจิ๊บรับหนักก่อน
ไปไม่แกไปเล่นกับตัวนั้นผมไม่ได้เล่น
อ๋อ
ผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นกับตัวนั้น ผมจับพลิกเลย เออผมจี้เข้าไปเลย ผมไล่ตัวนี้อย่างเดียวพอมันหลุดออกจากนี้เอ้า รู้หมดแหละมันจะเป็นปัญญาตัวเนี้ยมันจะเข้าใจเลย ในหัวในใจนี่ หมดแหละ ทีนี้หาตัวนั้นไม่เจอหรอก
หาไม่เจอ
อืม
ไปไหนไม่รู้ ตอนแรกก็พามันขับรถมาอย่างดีนะ
เออ
อืม
ปรุงไปเรื่อยเออ
ปรุงไปเรื่อยเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อวานเพื่อนบอกว่าเนี่ยแม่รู้บ่ว่าจะไปหาอาจารย์เนี่ยมันมันมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกหลบหน้าหลบหลัง
อืม เออนั่นแหละหลงอยู่ในการปรุงแต่งนั่นน่ะ
ใช่
เออ
ยังหลงอยู่
เออตอนเห็นเนี่ยตอนเห็นน่ะหันหน้าไปดิ ไม่มีแม่ละตอนชิดน่ะมีแม่ แต่ทำได้อยู่แต่ยังไม่ภาษายังไม่ปรากฏ
เนี่ยใช่ใช่
อืมอืมทีนี้เราจะเห็นต้นตอเลยนั่งอยู่เฉยๆจะเคี้ยวรู้หมดแหละ
มันยังไม่มีคำ
อืมมันไม่หลงเข้าไป อืม ปัญญามัน มันพูดไม่ได้ตรงเนี้ย อืมเราจะรู้เลยว่าเราหลงอะโอ้โหตอนนั้นแม่งเอ้ยมันหลง มันไม่รู้ เออมันค่อยๆกลืนอืม แม่นู่นนี่นั่นนู่นน่ะปรุงแต่งไปเรื่อย เออเป็นไรนะหน้าผากเป็นไรตอนนั้นขับรถมา
เมื่อวานตอนอยู่ที่ว่าจะแม่จะไปวันนี้
มันพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
มันพูดไปเรื่อยว่าเอามันจะไปกลับไปแบบหลงอีกไหม
อืม
หรือจะไปหลุด หรือจะเออ
เออ
จะเอายังไงอะไรแบบเนี้ย
เออ
เหมือน เหมือนจะมีตัวสอนอะไรแบบเออ
เออเออตัวนั้นแหละตัวมโน ตัวเก่งอ่ะบางทีมันสอนธรรมะเก่งได้นะไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยเนี่ยที่สอนกันอยู่เนี่ยนักธรรมทั้งหลายที่สอนกันบนโลกเนี่ย
แต่ว่า มึงจะให้กูจำอะไร มึงจะให้กูไปเริ่มภพชาติใหม่ไหม
อืม
จะให้ก่อตัวเป็น
อืม
memory ขึ้นมาใหม่อีกไหม
อืมอืม
หรือมึงจะหลุด
อืม
มึงจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมัน ทำไมมันไอไอตัวนี้ทำไมไม่พูดว่าเออเราจะกินข้าวอร่อยเนาะนู่นนี่ทำไมไม่ไปเรื่องพวกนั้น เออ นะ
ไม่รู้จ้ะ
เออทำไมเรื่องธรรมะนี่มันนั่น
ตอน ตอนที่มาหาอาจารย์กับพ่อพร้อมก็คือมันไม่ไม่ไม่สงสัยอะไรแล้วนะอืมแต่พอไปเหมือนกับเหมือนเคสลูกศิษย์อาจารย์ทั่วๆไปที่เขายังเหลือแบบ
อืม อืม อืมอืม
ตัวสุดท้ายที่แบบอย่าประมาทนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็นไงพอเราไปเจอกับตัวเราเอง
อืม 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 ไปใช้ชีวิตใช่ไหม
อ๋อไปใช้ชีวิต
อืม
แต่ว่าเราก็พยก็ก็อยู่ในมรรคแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อืม อืม
ไม่รู้ต้อง
คุณคิดว่าเดินเดินมักไม่เป็น
แต่ทำไมมันเหมือนมันมีความทุกข์อยู่ข้างนอก
อืม
กับคนน่ะ
เออ มันหลงเข้าไปในสัญญา
กับ เออกับคนน่ะ แล้วทำไมทุกข์กับคน
มรรคมันจะมีสองประเภทหนึ่งมรรคเวลาเราใช้ชีวิตอันนี้มรรคหยาบ
อืม
มรรคจิตตัวนี้เลย ตัวในเนี่ยปลดล็อกปั้งเนี่ยมรรคมรรคหยาบเนี่ยเป็นของที่เราเห็นก่อนอยู่แล้ว
ใช
อืม่ มรรคจิตมันเป็นมรรคที่ทำลายตัวมโนวิญญาณการสืบต่อความหลง มรรคหยาบเนี่ยคิดดีคิดชั่วเราเห็นแล้วเราเรื่องอะไรไปทำนั่นมันมรรคของโลก แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่เราต้องขัดเกลาขึ้นมาก่อนต้องเดินตามเส้นทางนี้ก่อนไม่ใช่ศีลเมื่อเราไปถึงมรรคจิตแล้วมรรคผลนิพพานแล้วเราก็เห็นอ๋อ มันก็ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องคิดหาอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวมันมาเอง ทุกอย่างอะนั่งเฉยๆเนี่ย เนี่ยปัญญาสูงสุด ที่อาจารย์สอน มันไม่มีตัวมาสอนธรรมะ อืมไอตัวเนี้ยยังดีมันสอนตัวเองถ้ามันไปสอนตรงคนอื่นแล้วมึงเงยงานงอกเลยก็เหมือนไอ้ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายผู้คงแก่เรียนนะเที่ยวสอนแต่คนอื่นตัวเองกลับมาไม่ได้แล้ว
มันเข้าไปหลงด้วย
เออมันหลงหลงรู้ เออหลงเข้าไปในสัญญาธรรมะนี่เต็มไปหมดแหละรู้ไปหมดเออตรงนี้รู้อะไร
ไม่รู้
รู้ตอนที่พูดแค่นั้นเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น มันไม่มีรูปนามที่อาจารย์อธิบายไม่ได้ตรงเนี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไง
<laughs> มัน
อืม มันเห็นหมดอ่ะจะอธิบายมันปรุงแต่งหมดเลย
ใช่มันจะ จะจับอะไรก็
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ได้มันจับไม่ได้
มันจับไม่ได้มันไม่มีตัวมโน
อืม
อืม ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมเออนั่นเลยหลง
ใช่ เข้าใจมันไม่มีภาษาอะไรเลยมันอธิบายไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ มัน มันเข้าใจมันก็จบมันมันมันไม่ได้ยึดมันจะบอกว่าเข้าใจอย่างนี้อย่างนี้มันไม่
มันก็จบมันก็จบ ไม่ไม่ ไม่ไม่
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง ตรงเนี้ยมันเข้าใจอะไรไม่รู้อ่ะแต่กูไม่หลงแล้วอ่ะ <laughs> มันเหมือนคนโง่ๆไปเลย
ตอนแรกอยู่กัน ใช่
หัวนี่ นั่นเลย
ระเบิดสมองไปเลย
อืม มันเหมือนคนไม่คิดอะไรอ่ะแต่มันมีความคิดอยู่นะมันก็มีเสียงนู่นเสียงนี่ได้ยินหมดแหละ อืมแต่มันไม่มีตัวเข้าไปยึด อืม เนี่ยเหลือแม่
แม่นี่โง่มากอาจารย์
อืมนั่นแม่ก็คิดเอาว่าโง่ไง เออก็เหมือนกันแหละ
พ่อเขา
คิดเอา
เออ
บอกว่าอันเจ้านะต้องเอาไปอยู่บ้านอาจารย์สักสิบวันขนาดไปสอบใบขับขี่ก็ตั้งสามวัน
อืม อืม อืมอันนั้นมันเป็นเรื่องของโลก
ของน้อง น้องๆเขาน่ะวันเดียวเขาก็สอบได้
อืม เรื่องธรรมเนี่ยไม่มีเรื่องแบบนี้เรื่องธรรมะเป็นปัญญาอีกชนิดหนึ่ง
อย่าเอามาเปรียบเทียบ
เออ ไอเรื่องโลกเนี่ยมันจะมันเป็นเรื่องของความคิดปรุงแต่ง
จ้ะ
เออเรื่องเหตุเรื่องผล เรื่องธรรมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวกับความคิดเนี่ย สูงสุดปัญญาสูงสุดเข้าใจตรงนั้นปั๊บเดียวเนี่ยไม่หลงตัวนั้นก็ เออเนี่ยเธอเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเนี่ยเธออยู่ตรงเนี้ยเออยังไง แต่อาจารย์บอกอ๋อ ไอ้นี่มันก็ไปของมันอย่างนั้นแหละมันถอยไม่สุดไง
ไม่สุดหยุดไม่เป็นหยุดไม่ได้
เออ เออตอนแรกมันไปรู้อยู่แค่นี้เอง
เออ
เออพอมันรู้กับคาอยู่พอไปใช้ชีวิตทั้งโลกไอ้ตัวนี้มันดูดกลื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 น
ใช่ รู้สึกอย่างนั้นเลย
เออ แต่พอเราเห็นอ๋อมึงมึงจะไปไหนมันก็รู้หมดแหละมันก็ไม่ใช้มันก็ดับไปของมันอยู่แล้ว
ตอนแรกมันก็อยู่อย่างนี้
อืม อืม มันยังไม่
มันยังไม่หมดใช่
พอเพียงอืมยังไม่หมดเชื้อมันยังมีอยู่ เชื้อมันมีหลายคนลูกศิษย์อาจารย์อ่ะ
แต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไง
เอ้ามันเข้าไปแล้ว
ก็ปล่อยมันก็ต้องปล่อยให้มัน
มันทำไม่ได้มันต้องมีอาจารย์ต้องมาหาอาจารย์อย่างเดียว
ทำไม่ได้มันทำไม่ได้ ไม่ได้
แม่นโอ้ย
เออต้องหาอาจารย์วิทย์อย่างเดียว
เปิดฟังก็ไม่ได้เปิด
อืม
ลองแล้ว
อืม
ฟังมันก็ ไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยเราก็ไม่ได้อยากที่จะเรียนรู้อะไรแล้วไม่ได้อยากที่จะ
อืม อืมอืม
อะไรแล้ว
น้องแนนมาก็ติดตัวเนี้ยโอ้ยเข้าใจหมดเลย นั่นกลับไปใช้ชีวิตทั้งโลกเจอบททดสอบหลงก็ไปอีกกลับมาเมื่อเพิ่งกลับไปเมื่อวานสองวันเนี่ยโอ้โหหนูเข้าใจแล้วอาจารย์โอ้โหตรงนี้แม่งมันเร็ว
โอ้โห อัน
มันเร็ว
คลิปนะก็ได้ฟังนะน้อง
อืม เร็วไม่เร็วก็อาจารย์ถามว่านี่อะไรเนี่ยมันมาแล้วน่ะ
อืม
มันทันเลยใช่ไหมเออเธอชื่ออะไรมันทันปั้งเลยเออ
อืม อ่ามันเร็ว
<laughs> เออน้องแนนนี่ก็กลับไปแล้วใครอีกคนนึงวะเดี๋ยว เมื่อก่อนเจมเหมือนกันเจมก็หลุดออกมาทำคลิปกับผมแม่ง show off โฟออฟอย่างเดียวพอกลับไปเจอวิบากกรรมผัวนู่นนี่โอ้โหกลับไปหลงอีกเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เออ
เหมือนกันเลยอาจารย์ค่ะ
เออ บทเจอบททดสอบอ่ะตัวนี้ไม่ใช่ง่าย
ใช่เจอบททดสอบ ไม่ง่ายเลยค่ะยากมากเลย
เอออืม ใช่สัญญาตัวนี้มันฮุบได้ตลอดมันเร็ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันเหมือนพยับแดด ถ้าถ้าถ้าเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งอ๋อตรงนี้นะมันจะหลุดออกเลยมันจะมึงมาเหอะมา ให้นั่งไปนั่งอยู่ในตรงไหนที่เขาจะคุยกันเรื่องอะไรมันจะไม่เข้าไปยึดอีกแล้วมันจะฟังอย่างนี้มันรู้หมดอ่ะ อืม
แล้วอาอาจารย์เหมือนความรักในครอบครัวลูกหลานอย่างนี้เหรอคะเป็นยังไง
อืม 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 เอามันก็มีความรู้สึกอะสมมติผมเป็นห่วงลูก
อืมอืม
คนสมมติลูกคุณหายไปไปโรงเรียนใช่ไหมยังไม่กลับตรงเวลาเอ้ายังไม่กลับเราก็มีความรู้สึกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมล่ะ
ค่ะ ใช่
เวทนาเราก็เห็นอยู่อะ
ค่ะ
เราไม่หลงเข้าไป
อืม
เออมันก็เห็นเวทนาสัญญาก็จำได้อยู่มันจะเห็นทุกอย่างไอ้รู้มันจะรู้ของมันเอง ไม่มีใครรู้หรอก เออ เนี่ยเหมือนคุณฟังผมเนี่ยผมได้ยินปั๊บมันรู้ของมันเองมันมันเกิดดับไปพร้อมกัน
บ่นก็จบจบไป
แต่ตัวปัญญาเนี่ยมันก็พร้อมกันตรงนั้นแหละมันไม่ยึดมันไม่มีอะไรตั้งอาศัยมันไม่มีธรรมะอยู่จริงๆหรอกเนี่ยธรรมะที่เราคุยกันเนี่ย แต่มันหลงเข้าไปใน วัฏฏะสงสารเข้าไปในสัญญาพอมีสัญญาปั๊บสังขารปรุงเลย
ค่ะ ปรุง
วิญญาณรับรู้เวทนาเกิดเวทนามีเรา สี่นามธรรมนี่กอดกันเป็นรูปวิญญาณขึ้นมา
อืม
ก่อรูปแล้วความรู้สึกที่มีเราเอ๊ะทำไมยังมีเราอยู่วะ เออตอนนั้นก็เราก็เข้าใจแล้วนะ
มันก่อมาใหม่ใช่มันก่อขึ้นมาอีก
เออ พอเชื้อมันยังมี
ค่ะ
อืม ทุกคนน่ะพอมาถึงคุณหนุ่มก็เหมือนกันตอนแรก ตัวนี้แหละอาจารย์มันคอยวิเคราะห์เทียบเคียงอยู่บางทีคุยงานไปนะบึ้มเผลอวะกลับมาเราเผลอไปนี่หว่านู่นนี่นั่นเออไม่เป็นไร
มันจะมันจะไม่มีตัวเนี้ยไอ้กูเผลอไว้นี่หว่าเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันจบไปแล้ว
อืม อืม อืมอืม เออเออ
แต่พอกลับไปใช้ชีวิตเอ๊ะมันเอ๊ะ
อืม อืม อืม
เฮ้ยมันจบจริงไหมวะเอ๊ะ
อืม
อืม ก็บ่น
เออ
อืม
ตอนนั้นทำไมมันโล่งไปแล้วมันหายไปแล้วมันเข้าใจหมดทุกอย่างทุกสิ่งแล้วมันก็ลืมด้วยซ้ำไอ้คิดไปก็ลืมไปเหมือนอาจารย์ต้องจดอะไรน่ะหนูก็เป็น
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
มันยึดว่าเราจบไง
อืม
เออมันยึดว่าเราจบ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็คิดว่ากูสบายแล้ว
อืมอืม
สบายแล้วเดินได้
อืม
กลับไปไปใช้ชีวิต ครอบครัว
อืม
เอาอีกแล้วก่อขึ้นมาใหม่
มีอะไรกระทบพอนั่นไม่ทันแล้วทีเนี้ยเริ่มหลงเข้าไป
ไม่ทันไม่ทันเริ่มทุกข์
อืม
เริ่มเกิดความทุกข์เรื่องเรื่อง
อืม อืม อืม
ครอบครัว
นี่ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้จำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่จำแล้วจบ
เออ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยที่พูดออกมาไม่ได้มีความรู้สึกตามที่ตัวเองพูดเลย
หัวเราะกากๆแล้ว ไม่
เออ
มันพูดไปเฉยๆพูดไปตามสัญญาที่ผ่านมา
เออ เออ เออแล้วก็ไม่ได้จำสัญญานั้นไว้ด้วย
ไม่ไม่ทุกข์เลย
เออ นั่นแหละมันไม่ได้มีอาการกับตรงนั้น
อืม ไม่มีอะไรเลย
ที่พูดไปแบบ โอ้เมื่อก่อนผมร้องไห้เนี่ยแต่ผมสมมุตินะผมลองเดี๋ยว อืมผมลืมแล้วว่ะเมื่อกี้พูดอะไรผมก็ผมลืมแล้ว อืม แต่เนี่ยผมลืมแล้ว
ค่ะ
พูดอะไรไปผมก็ไม่ได้จำนะ
ก็ลืม
อืม มันเป็นเรื่องที่แบบถ้ามันเข้าใจมันวางตัวนั้นนะสัญญามโนมันจะดับหมดเลย เนี่ยที่มันติดกันอยู่ ตัวนี้สติเราทันหมดแล้วสติมันมีเอง พอมันมีปัญญาแล้วเนี่ยมันก็เป็นของมันโดยสมบูรณ์มันก็ไม่ได้รักษาอะไรไว้เลย
ไม่
เออมันจะไม่มีอะไรรักษาเลย นั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้
มันเฉยๆเลย
เออมันวางเฉยหมดอะ
ค่ะ วางเฉย
รู้หมดอะ ทีนี้อะไรแวบมาได้ยินหมดแหละอืม มันจะไม่หลงเข้าไปอีกอืม ก็อยู่อย่างเงี้ย มันไม่มี เออทุกคนจะติดตัวเนี้ยสุดท้ายหลายๆคน
ตายต้องติดอยู่แล้วแหละหนูว่ามันไม่จบกันง่ายๆหรอก
เออ อืม อืม ใช่
ใครคิดว่าจบแล้วจบแล้วเนี่ย
อาจารย์ อืม คิดว่าตัวเองรู้แล้ว
อย่า อย่าให้เจอ
อืมอืม
อย่าให้เจอ
มันจะมีธรรมะมาสอนตรงนี้จะไม่มีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีธรรมะมาสอน อืม แล้วจะพูดไปไปสอนใครก็ไม่ได้เพราะมันคนละเรื่องแล้ว
ถามถามพ่อแกเหมือนกัน เอ้า
อืม
เจ้าจบมาเจ้าก็สบอกข่อยแหน่บอกแม่
อืม
<laughs> บอกว่าเว้าบ่ได้ดอกยายเว้าบ่ได้ว่าเว้าบ่ได้
มันเห็นตัวเองหมดแหละจะคิดจะพูดอะไรมันมันไม่ใช่อ่ะคือเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติแล้ว
ต้องไปหาอาจารย์
อืมเพราะถ้ามันหมดอุปทานแล้วภายในเนี่ยอ๋อ โอ้นี่มันเห็นมันเห็นลึกเลยนะไอ้ตรงเนี้ยยามันจะเกิดเห็นลึกหมดเลยแม้แต่วาบเวิร์บอะไรอะไรตรงนี้มันจะเหมือน วางเฉยไปเลยราบเรียบไปเลย มีอะไรเคลื่อนปั๊บเนี่ยมันรู้เลย
อืม
มันไม่หลงอีกแล้ว อืม นิดเดียวก็ไม่ได้ตัวเนี้ยมีอะไรก็เพื่อมนู่นนี่มันเห็นหมดแหละ มันเป็นถ้ามันเป็นปัญญาแล้วคนแม่งมันหลงตรงเนี้ย ที่สอนกันอยู่หรือจะทำเป็นไปดูไปดูจิตนะตระหนักรู้อะไรไม่มีตัวนี้ไม่มี ตระหนักรู้ว่าไอ้สังเกตตัวเองนะอะไรไม่มี ไอ้พวกสังเกตตัวเองยังมีนั่นแหละตัวกิเลสนะมันสังเกตตัวมันเอง <laughs> เขาไม่รู้ว่าไอ้ที่สังเกตไอ้ที่ศึกษาธรรมะเนี่ยตัวกิเลสทั้งนั้นตัวมโน อืม
ก็ก็ที่ว่าผ่านมาที่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าไออาการรู้รู้จิตรู้ใจคนมันกลับมา
อืม อืม
อาจารย์ความสามารถตรงนี้มันกลับมาแล้วแบบ
อืมใช่ไหม เออ
เอ้าไหนบอกมันถอนออกหมดแล้วไง
อืม
ไหนบอกมันลืมหมดแล้วไงไหนบอกมันเอาออกหมดแล้วไง
อืม อืม
มันกลับมาอีกได้ยังไงอ่ะมันก่อมาอีกนี่หว่า
อืมอืม
เอ้ากูจะไปเป็นหมอดูแล้วไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไปดูใครถามอะไรแบบสมมติแม่อยากรู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่แค่แค่เขาจะถามเราอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้าไอ้ตัวนี้มันกลับมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ไม่รู้อืม อืม อืม อืมอืม
มันมันก่ออีกนี่หว่า
ใช่
ก่อตัวใหม่ขึ้นมาอีกนี่หว่า
อืม
มันยังไม่จบนี่หว่า
ถ้าเชื้อตัวนี้ไม่หมดอ่ะมันจะไม่นั่นเลยมันจะก่อรูปได้ ตัวเนี้ยมันถ้ามันหมดมันหมดเลยเกลี้ยงเลยไม่มีการเกิดต่อตรงเนี้ยทำยังไงก็ไม่เกิดนี่แหละเขาบอกว่านิพพานจบสิ้นภพชาติจริงๆเหลือแต่ขันธ์ห้า อืมถ้ายังมีเข้านิพพานต่อยังไม่รู้นู่นรู้เนี่ยหลงหมดแหละรู้วาระจิตคนนู้นพระอรหันต์รู้ว่าท่านทราบวาระจิตอ่ามึงมึงรู้ไหมตอนเนี้ยพยาธิกูมีกี่ตัวในท้องอ่ะ <laughs> กูคิดอะไรเนี่ยมึงรู้ไหมนะเออ มันมีใครรู้หรอกอันนั้นมันสุดมันมีตัวอยู่อันนี้มันไม่มีอะไร อืม แต่มันมีอยู่ทุกมีทุกอย่างอ่ะ แต่ไม่มีผู้ยึด อืมแล้วก็จะทำลายตัวยึดเนี่ยทำลายยากถ้าไม่เป็นปัญญายังไงก็มันก็คาอยู่นั่นแหละ
ใช่
อืม นะ
มันแค่ได้แต่เรียนรู้
อืม
เป็นความจำ
อืม อืม
เหมือนเราเรียนหนังสืออ่ะ
นั่นแหละ อืม เอาแล้วคุยกับคุณจิ๊บยังไม่เข้าใจเลยตอนนั้น
เข้าใจแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่โล่งเหมือน
อืม เอา
ตอนนี้ไง
มันมีตัวปรุงอยู่
อ่า
ตัวมโนมันเข้าใจเดี๋ยวกลับไปก็สงสัยเหมือนเดิม
อืม
พอใช้ชีวิตปกติมาตัวนั้นมันเป็นสัญญาอยู่มันจะต้องหลุดออกจากตัวต้องเป็นปัญญาแท้จริง อืมปัญญาแท้จริงมันจะวางตัวสัญญานี้ออกไปเลย
มันมันก็เพิ่งหลุด เพิ่งหลุดตอนจานจี้นี่แหละ
อืม
ว่าอะไรสงสัยอะไรคิดไม่เข้าใจไอ้ตรงนี้แหละตรงเข้าใจไม่เข้าใจนี่แหละ
อืม อืม <laughs> ว่ามันวับเดียวใช่ไหม
มันวับมันทันแล้วก็คือจบเลยทันปุ๊บ
เออ อืมอืม
สลายไปเลยแบบปกติเลยทีเนี้ยมันไม่ได้อัศจรรย์อะไรนะมันแค่แบบ
อืมอืม อืมนั่นแหละ อืม อืม
แค่โล่ง
ไม่มันไม่อัศจรรย์หรอกว่าของเธอมันมาเยอะแล้ว
ค่ะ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 ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมุติแบบว่า ถ้าคนแบบว่าปกตินะคนมาหาธรรมะใหม่ถ้าเจอแบบนี้นี่เหวอไปเลยนะ
เวอร์เวอร์เวอร์
เออเหวอไปเลยเฮ้ยเปลี่ยนโลกทั้งใบอ่ะ
ตอนแรกหนูก็เป็นอย่าง
ก็พ่อ
อืมอืม
นั้นตอนแรกหนูถอนที่เปิดคลิปอาจารย์ขึ้นครั้งแรกไง
อืมอืม
เฮ้ย
อืม
มันอัศจรรย์เกินเบอร์แบบเกิดมาไม่เคยเจอตื่นตื่นตื่นแค่ตื่น
อืม ตัวนั้นมันตื่นตัวนั้นมันตื่นอืม เออตื่นรู้ตื่นอะไรเพราะธรรมะของอาจารย์มันทำแท้อยู่แล้วไง
คือมันถอนเราไม่กลับไปแบบ
อืม อืม
ต้องกราบไหว้ต้องบูชาต้องเอา
อืมอืม ไอ้เปลือก
ไปทำเพื่อความดีความชั่วอะไรอีกแล้ว
อืม อืม
ตัวนั้นมันวางไปแล้วไอ้ของหนักน่ะไอ้ไอ้ไอ้พื้นฐานน่ะพื้นฐานมาแต่มันมาเล่นตัวตัวนี้แหละ
อืมอืม ใช่ใช่ ก็ตัวสุดท้ายไง
ตัวที่มันออกยาก
เออที่อาจารย์บอกตัวสุดท้ายตัวมโนวิญญาณ
ยาก
ตัวนี้แหละที่พุทธเจ้าตรัสรู้อ่ะ
เก่งเกิน
แล้วที่มาสอนคนอ่ะเพราะพุทธเจ้าตรัสรู้ตัวเนี้ยตอนที่ท่านหลุดท่านไม่รู้ คือถ้าไม่รู้จักตัวนี้มันดับไปเลยอ่ะ
มันออกเองไม่ได้นะอาจารย์
เอาออกไม่ได้สิ
ออกเองไม่ได้
อืม
อยากหาออกอยู่ออกบ่ได้
มัน
มันจะออกยังไงก็คือตัวมันอ่ะมันตัวมันพยายามหาทางออกอ่ะ
มันออกไม่ได้ ใช่มันออกไม่
จ้ะ
เออมันต้องมีคนมาปลดให้
ได้ ใช่
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละมัน
มันออกไม่ได้
อืม
มันออกไม่ได้
ไม่หาทางออกไม่เจอ
อืม อืม มันจะต้องมีอะไรสักสักอย่างหนึ่งคุยคุยไปแล้วสะกิดปั้งเดียวอ่ะ ตัวตัวมันเองมันถึงจะดับไอ้ตัวเนี้ยเพราะที่สุดแล้วคือตัวมันเองมันจะคาตัวมันเอง อืม ไอ้ที่มันรู้มันเข้าใจกับตัวมันเองอยู่ถ้ามันยังมีเชื้ออยู่มันค่อยๆกลืน กลืนมาเรื่อยๆมันเหมือนเพาะเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
จากนิดเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
เหมือนประกายไฟนิดเดียวมันค่อยๆค่อยๆก่อเป็นไฟลุกขึ้นมาเรื่อยๆลุกขึ้นมาเรื่อยๆลุกขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นแหละ ตัวเนี้ย ผมว่า ตามเก็บหมดเลยไอ้ตัวเนี้ยผมรู้เส้นทางมันหมดเลย
อืม
คือมึงมึงมึงไม่สามารถเพาะได้กูจะเอาย้อนถอนรากถอนโคนมึง ไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าไม่ทิ้งอาจารย์
ค่ะ
ต้องตาม
ไม่ทิ้ง
อืม ต้องตามอาจารย์
ตอนนั้นมากับเขาไม่รู้เรื่องอาจารย์พอดีเอาไปฟังคลิปอาจารย์ล่ะศึกษาก่อนเรายังไม่รู้อะไร
อืม อืม อันนั้นมันรู้ตามสัญญาที่เราเข้าใจอ่ะแต่ยังดีมันเป็นสัมมาทิฏฐิ
จ้ะ จ้ะ
เพราะของอาจารย์มันจะวางเปลือกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
อืมมันจะเริ่มรู้ถูกเข้ามาหาตัวเอง รู้ขนาดไหนมันจะคาตัวนี้กันหมดเลยสุดท้าย ตัวรู้ตัวมโนธาตุเนี่ยต่อให้รู้ว่าอ๋อมันก็คิดของมันเนาะนู่นนี่นั่นน่ะ ตัวมันเอง คือมันเริ่มเข้ามาหาตัวมันเองแล้ว แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่แบบว่าเห็นตัวมันเองนะมันก็จะไม่หลุด อืม เพราะบางคนต้องมาเก็บงานกับผมต้องมาหาผมต้องมา ต้องมาหาครูบาอาจารย์อ่ะมันถึงจะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อให้เห็นแล้วเนี่ยบางทีมันกลับไปกำเริบอีก
อาจารย์
กลับมากำเริบ
อืมตัวเนี้ยจะต้องกลับมาหา
บางคน
อาจารย์อาจารย์จะไล่ ไปเรื่อยๆ
บางคนไม่เข้ามานี่คิดว่าจะจะจบเองได้
ไม่กิเลสกิเลส
ไม่มีทางนะ
กิเลสมันยังมันยังมีทิฏฐิอยู่
กิเลสมันหลอก อืมมันมีทิฏฐินั่นแหละมันหลอกอยู่
มันมีทิฏฐิ
อืมมันคอยรบกวนเดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้คอยรบกวน
จ้ะ
เรื่องพวกนี้บางทีมันต้องนั่นเลย มันต้องพอเราเราเคยเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยเคยเห็นแล้วมันจะออกง่าย
ค่ะ
อืม แต่ทุกคนมันมีอยู่แล้วแต่พอหลงเข้าไปในวังวังวนเขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารอยู่ตรงนี้ สัญญาสังขารวิญญาณ
อืม
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบางทีกระทบออกมาข้างนอกเกิดเวทนาแล้วเกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดวิญญาณก็ไปยึดเป็นรูป มีเราแล้วบางทีเกิดจากสัญญาภายในปั๊บเป็นเรื่องเป็นเรา เกิดจากสัญญาเกิดสังขารปรุงแต่งเกิดวิญญาณรับรู้เข้าไปหาเวทนา ตรงนี้มันจะไม่มีข้างในจะมีแต่เวทนาข้างนอก
ค่ะ
อืม
มีแต่ข้างนอก
เออเนี่ยสมมุติเรา เธอจะกังวลเรื่องอะไรเรื่องลูกเรื่องอะไรมันก็จะเห็นความรู้สึกตัวเองแต่มันอยู่ข้างนอกใจเราจะวางเฉยตัวเนี้ยมันจะมันจะวางเฉย
ใช่
มันมีอารมณ์เหมือนเดิมแต่มันจะเห็นชัด ถ้ามันไม่หลงเข้าไปในสัญญาเพราะสัญญามันจำได้นี่
อืม
พอใจไม่พอใจเนี่ยตรงเนี้ยแหละ อืม ต่อให้เรารู้สึกอะไรมันจะมันจะรู้หมดมันจะไม่หลงเข้าไปในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตรงเนี้ยถ้ามันหมดตัวนี้นะ
ค่ะ อืม
มันเป็นปัญญา โอ้ตัวนี้เนี่ย เราพูดอะไรไปมันจะไม่จำเลย ในหัว ตัวนี้มันถ้ามันยังมันจะมีความคิด อืมมันจะมีถ้ามันยังไม่หล่นนะถ้ายังไม่หลุดนะ
ค่ะถ้ายังไม่หลุดถ้ายังอยู่
เออมันจะควบคุมสมองอยู่
ค่ะ
ตัวเนี้ย ควบคุมสมองแล้วก็มาควบคุมจิตใจ แต่ถ้ามันหลุดมันโล่งเลย มันจะไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะไปอะไรตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร อืม มันอยู่แบบ หัวนี่เหมือน เหมือนกลวงอ่ะ
อ่า
มันเหมือนแบบไม่รับรู้ว่าอยู่ตรงไหนหรืออะไรปรุงอะไรก็ไม่ได้ อืม อิสระ คิดว่าจะกลับไปลงอีกไหมทีนี้
ไม่หลงอะไรอ่ะ พอแล้ว
เออ
เหนื่อย
เออ
เข็ดหลาบแล้ว หาเรื่อง
ไม่บางทีมันมันไม่
เราไม่เข้าใจ
มันวิบาก
ไม่หมด
กัน
กรรมนะอาจารย์บางทีเราต้องรับเหมือนแบบ
ใช่ใช่มันเป็นวิบาก เออ
เราต้องเจอกับคนใช่ค่ะต้องเจอเราทำมาเยอะ
บททดสอบทุกคนต้องเจอ เออ อาจารย์น่ะเจอบททดสอบแต่ไม่หลงเพราะอาจารย์หลุดทีเดียวเลยไง
อาจารย์หลุดแล้ว
อาจารย์เจอบททดสอบทุกอย่างแต่ไม่มีการเข้าไปอีกเลย
อันนี้มันยังไม่หลุดแถมยังมันกลับไปกลับไปเจอวิบากกรรมอีกมันก็
อืม อืม เพราะเราใช้ชีวิตทางโลกมันต้องเจอ อืม อาจารย์น่ะหลุดออกจากตัวนี้แล้วแล้วก็ไม่ได้นั่นนะ แล้วก็ออกไปบวชแล้วก็บวชก็อยู่ไม่ได้เผยแพร่ธรรมไม่ได้กลับสึกออกมาก็ต้องมาทำหาเพราะเลิกแล้วไม่คิดว่าจะไปช่วยใครแล้วเพราะพระทิฏฐิมานะเยอะ
ค่ะ
เออเราเป็นพระใหม่ยิ่งยาก
ยาก
เออมันอยู่ยากว่าไหนจะมีกฎกติกาเรื่องของพระมาอีก เราอยู่ยากก็สึกออกมาเพื่อจะทำมาหากินแค่นั้นแต่วิบากวิบากกรรมที่เคยปฏิญาณมาว่าจะช่วยคนมันดึงให้มาอย่างนี้
ค่ะ
นั่นเอง สวัสดีครับหลวงตานี่ไง ของจริงสบายสบายไง
อ่า
พอหมดตัวนี้เนี่ยโอ้ย แม่งไม่กูโง่จังเลย มันจะรู้เลย มันหลงจริงๆเวลามันหลงมันออกไม่ได้ด้วย
ออกไม่ได้
อืม
ออกไม่ได้แล้วก็หาวิธีไม่ได้เพราะว่ามันมันมันไม่มีตัวตนที่จะไปกระทำแล้วเพราะว่าเราพื้นฐานที่ที่รับกับอาจารย์มาก่อนหน้านี้เราเข้าใจหมดแล้วมันวางหมดแล้วบาปบุญอะไรมันวางไปหมดแล้ว
อืม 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 อืม
เราเข้าใจ แล้วสิ่งที่เราหลงมาน่ะเราทิ้งไปหมดแล้ว
อืม อืม
แต่ไอตัวเนี้ย
อืม
ตัวที่มันกำลังก่อใหม่เนี่ย
อืม
มันเอาออกไม่ได้มัน
คุณบัวน่ะขนาดหลุดออกไปแล้วหลงก็ไปครอบอ่ะออกก็ไม่ได้อยู่ตั้งนานนั่นน่ะ
เออ
อยู่ๆก็พูดอุทานขึ้นมากับผมอ่ะ เราเลิกกันนู่นนี่นั่น
โอ้
มันคิดไปนานแล้ว ไม่รู้ตัวด้วยตรงนั้นมันออกไม่ได้มันเป็นไปหมดอ่ะมันมีเล้าไปหมดอ่ะ
เออ เออเออเออ
พอผมดึงออกมาแค่นั้นแหละโอ้โหสารภาพบาปหมด <laughs> โอ้มันหลงจริงนะพี่ โอ้โหมันไม่รู้เลยนะมันเป็นจริงเป็นจังกับมันเลยนั่นน่ะพอหลุดมาตรงนี้โอ้โห ทีนี้ไม่ประมาทในธรรมผมไงฟังทุกเม็ดทุกหน่วย ย้ำไง ไม่หลงก็ไปแล้ว
หาเรื่องทะเลาะเลิกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืม นั่นแหละบทเรียนของเขาทุกวันนี้ไม่มี
อืม
ไม่มีวันหลง แค่คิดก็ผิดแล้วตรงเนี้ย
อืม
มันสอนกันไม่ได้ไง จริงๆแล้วผมแค่สมมุติเป็นคำพูดให้ละให้ให้ฟังผมเพื่อเข้าใจให้มโนเนี่ยมันเข้าสู่ทางสายกลางจริงๆก่อนไม่หลงบาปหลงบุญหลงเปลือกกับผีให้มันเข้ามาหาตรงนี้แล้วมันจะคาตัวมันเอง
อืม
อืม พอมันรู้หมดแล้วก็เข้าใจอาจารย์หมดแล้วถ้ามันติดอะไรทีนี้อยู่ที่ระดับ การพลิก ง่ายช้าไปลงตรงไหนมันก็ตื่นตรงนั้นแหละ นี่เนี่ยมันเป็นความสามารถของผมที่ผมจะทำแล้วทีนี้ อืมเพราะสิ่งแรกผมพูดอธิบายไปหมดแล้ว ทีนี้ผมต้องใช้พลังเข้าไปไล่แล้ว ไล่ไล่ไป เอาปัญญายัดลง เพราะตัวนี้มันฉลาดกว่าผมไม่ได้ ไอ้ตัวนี้มันมันมันเป็น เอ ไอ พูดปั๊บมันจับปั๊บเลยจับเข้าไปรู้ปั๊บเข้าใจเพราะมันพูดปั๊บมันมันเป็น เอ ไอ มันเข้าใจไง
มันจับมันจับ
เออมันจับแต่ถ้ามันยังไม่เกิดปัญญามึงนี่แหละมึงไปเข้าใจอะไรถึงเข้าใจมันก็ ยังลึกๆอยู่นั่นแหละ ตัวเนี้ย อืมมันจะต้องเกิดปัญญาชนิดนึงเนาะ ไอ้ที่มึงมันเข้าใจเนี่ยมันเป็นมึงอยู่มันจบมึงเข้าใจมึงรู้ อืมมันก็เลยไปได้ชั่วคราวไง อืมแต่แต่ถ้าเกิดปัญญาตัวนี้เนี่ยอ๋อตัวนี้มันวุบไปเลยหายไปอ๋อ นี่เลย มันไม่มีตัวตนหรอก ไอเนี่ย แต่ถ้ามันยังมีเชื้ออยู่มันก่อได้ตลอด
ก่อได้
เออมันสร้างตัวตนได้สร้างรูป ได้เมื่อขันธ์ห้ามัน สี่ขันธ์เนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปุ๊บเดียวเนี่ยตัวมโนวิญญาณมันผูกไว้เลย นะฮะ พอมันพอมันเสื่อมมันกระจายไปมันไม่เที่ยงใช่ไหมมันก็กลายตัวนี้ก็นอนเนี่ยเดี๋ยวภาษามาอีกมันเข้าไปอีกมันประกบมันเร็วมันเหมือนพยับแดด แวบเดียวแวบเดียวแวบเดียวไอ้ตัวนี้เร็วที่สุด เออผู้เจ้าก็เร็วพวกเธอคนส่วนใหญ่อะติดกันตรงเนี้ยหมดเลยไม่ว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายอะ ผมจะบอกตรงเนี้ยมีผมเท่านั้นเนี่ยที่พิชิตมันได้ที่เห็นเส้นทางมันทั้งหมดว่าเนี่ย ทุกคนน่ะก็เลยมี โอ้มีศีลมีธรรมมีนู่นมี
นี่ไงที่มันติดตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็กลับไปแบบ
ครับ
สไอ้นั่นอ่ะหายใจเกาะเกาะลมอ่ะ
อืมเห็นไหมล่ะ
ที่ว่าที่ว่าพระที่ว่า
อืม
เขาหลุดแล้วเขาคิดว่าเขาคิดว่าเขาจบแล้วไงเขาถอนตรงนี้แรกๆที่หนูถอนออกใช่ไหม
อืมอืม อืม
คิดว่าตัวเองจบแล้ว
อืม
แล้ว การที่จะไม่ทุกข์ใช่ไหมมันก็ต้องแบบอยู่กับลมหายใจอยู่กับอะไรอยู่กับพุทโธแบบ
อืม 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 ก็ไอตัวนั้นแหละไปอยู่
อ่า
เออ
มันอยู่
นั่นแหละฐาน
นี่ไหนมัน
ฐานใหม่ฐานกรรมฐานไง
ใช่เขาเขาคิดว่ามาอยู่ตรงนั้นไง
อืม
อืมแล้วเขาก็เลยไปแบบสายนั้นทางนั้น
อืม อืม อืม
ไปพาพาคนหลง
ก็มันหลงอยู่ไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ที่มันไปอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ตั้งอาศัยธรรมะพุทธเจ้าเหรอ จะไปตั้งจะอยู่ตรงไหนอ่ะ มันไม่มีที่อยู่แล้วเธออยู่ยังไงอ่ะตอนเนี้ยเธอจะอยู่ยังไง
ก็ไม่อยู่
เธอหาที่อยู่ดิ เธอรักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งดิ
ไม่มี ไม่
ทุกข์เลย
อ่า
ตัวนี้มันไม่มีเจตนามันไม่รักษา
ไม่ได้
เออ อ้าว
แต่เรารู้แล้วไงว่าเราไม่ไปทางนั้นแล้วมันผิด
เออ อืม
แค่คิดไปก็ผิดแล้วว่าจะกลับไป
อืม ไม่เอาไม่ต้องไปทางนั้นละเอาแค่ตรงเนี้ยรักษาตรงไหนไว้สักที่ดิ
เออ ไม่ไม่
อืม อืม
รักษาไม่ได้
อืม
ไม่
มันไม่หลงไปจับไปยึดแล้วอ่ะตัวนั้นแต่ถ้าตัวนั้นไม่มีอ่ะถ้ามีตัวนั้นน่ะมันจะเก็บสัญญา
ไม่ มันนึกขึ้นมาก็ไม่ได้
อืม อืมเอามันนึกเอามันไม่ได้ตรงเนี้ย
นึกก็ไม่ได้นึกหามันก็ไม่มี
เออ อืม
อืม มันนึกไม่ได้เลย
อืม
มัน ปัจจุบันมัน
เออจะบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยจะเนี่ยมันนึกมันนึกหาที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้หรอกไอ้ตรงเนี้ย
นึกไม่ได้
เพราะอะไรเพราะไอ้ที่เรานึกอ่ะมันเป็นเพียงสัญญามันไม่มีมโนมินถ้ามโนปังเนี่ยมันไปได้หมดแหละไอ้ตัวเนี้ยถ้ายังอยู่ตัวนี้ยังอยู่อ่ะนะฮะถ้ามันเป็นปัญญา สัญญามันก็ทำงานแค่ตรงนั้นน่ะจะนึกหาอะไรอ่ะมันไม่มีรูปนาม รูปนามมันมีอย่างเงี้ย เออ มันต้องมีผัสสะขึ้นมาก่อนไง ตรงนั้นไม่มีผัสสะนี่ มันไม่มีอะไรมันไม่ยินดียินร้ายกับอะไรมัน มันไม่รักษาอะไร เออมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยไม่รู้จะบอกยังไงตรงนั้นน่ะ ไอ้บอกก็บาปากก็พูดไปมันก็มันมันก็พูดไปอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับ สิ่งหนึ่งอ่ะ